ชื่อชื่อหนูนะคะเป็นพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนนักศึกษาพยาบาลด้วยค่ะตอนนี้นะคะช่วย RD ของสนามบางแสนนะคะของ park run บางแสนค่ะ วันนั้นนะคะมันเป็นวันที่ต้องใช้คำว่าเหมือนโลกถล่มทลายเนาะมันอึ้งแล้วเราก็ไม่รู้สึกมันเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ ดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตที่เหลือยังไงต่อไปนะคะซึ่งยังจำได้วันนั้นเป็นวันศุกร์แล้วก็เรายังรู้สึกว่าทุกเสาร์เนี่ยเราต้องไปเดิน park run ตัวเองนะคะ เมื่อวันศุกร์เรารับรู้เสร็จเนี่ยอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไปไปไม่ถูกทางอยู่ว่าจะไปหนทางไหนวันเสาร์เราก็ยังไปที่สนามนะคะไปเดินห้ากิโลกับเพื่อนๆกับกับสนาม park run เดินขึ้นเขาสามมุกนะคะในระหว่างนั้นนะสิ่งที่เราพบเนี่ยก็คือว่า มีสมาชิกในในสนามนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นครอบครัว park run เลยค่ะเวลาเขารู้ว่าเราเป็น น้ำตาเขาไหลออกมาโดยที่เขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนที่เรารู้จักแต่เขาเป็นคนที่ออกมาวิ่งกับเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าให้กำลังใจแล้วก็กอดเราทั้งสนามแบบนี้ค่ะมันเป็นกำลังใจที่ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากนะคิดถึง ตอนไหนนะคะเราก็จะรู้สึกมันอิ่มเอมและเรารู้สึกแล้วทุกคนก็บอกว่าจะส่งกำลังใจไปกับเรานะคะในช่วงระหว่างการรักษาแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่บอกว่านอกเหนือจากวันเสาร์เราไปเดินกับ park run แล้วค่ะตัวเองเนี่ยค่ะ วันอาทิตย์เนี่ยงานที่ต้องทำของสนาม park run คือไปเป็นอาสานะคะเชียร์บางแสนนะคะยี่สิบเอ็ดกิโลซึ่งตัวเองก็ไปต้องตื่นประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเพื่อไปนั่งเชียร์นะแล้วเราระหว่างเชียร์เนี่ยจะบอกว่าเราก็ลืมลืมอาการหรือโรคที่เรารู้สึกกังวลแต่เราส่งกำลังใจให้นักวิ่งซึ่งบางทีเรามานั่งคิดว่าในระหว่างที่เราส่งกำลังใจให้นักวิ่งเนี่ยนักวิ่งที่กำลังวิ่งเข้าเส้นชัยสองกิโลสุดท้ายเขาจะรู้ไหมคะว่ามีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมคนหนึ่งกำลังเชียร์เขาอยู่แล้วก็วันจันทร์เนี่ยค่ะเขาจะไม่ต้องไปทำการผ่าตัดนะคะ เรายังยังคิดอยู่เลยว่าถ้าถ้าวันนั้นนะคะที่เราไม่ได้ออกมา park run แล้วเราเจอเราอาจจะนอนอยู่ในห้องแล้วก็นอนคิดว่าเราจะทำยังไงนะคะหรือวนเวียนคิดอยู่กับคนรอบข้างในครอบครัวเราจะไม่น่าจะมีอาจจะไม่มีวิธีการที่มันช่วยเบี่ยงเบนนะคะความรู้สึกความทุกข์ต่างๆของเราได้เลยนะคะแต่พอมันมีเนี่ยการออกกำลังกายโดยเฉพาะที่มันเป็นแบบกลุ่มก้อนที่มันทำสม่ำเสมอค่ะมันจะทำให้เหมือนช่วยเขาเรียกว่าช่วยเยียวยาเนาะจิตใจเราอะค่ะมันเป็นการแบ่งปันความรู้สึกร่วมกันนะคะแล้วก็มันมันจะช่วยได้มากๆเลยนะคะเมื่อต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเราได้มากๆคือการฟื้นฟูร่างกายเราให้กลับมาแข็งแรงอย่างเดิมนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่ปี หกสาม มานะคะ เราพบว่าหนึ่งผลเลือดของเราเนี่ยค่ะไม่ว่าจะก่อนให้ให้ยาเคมีบำบัดหรือว่าหลังให้นะคะ ปกติแล้วก็หมอนะคะยังชมว่าอาจารย์ไปทำอะไรมาผลเลือดดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งนะคะ ตัวเองยังยังยังมีความเชื่อมั่นเสมอนะว่าการที่เราเดินออกกำลังกายมันจะช่วยเรา เพราะฉะนั้นในทุกวันเสาร์ทุกครั้งหลังจากให้ยาวันศุกร์ตัวเองวันเสาร์ไม่เคยขาดเลยค่ะ ยังมาที่สนามเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมาที่สนามเราได้เดินนะคะ และเราก็ได้กำลังใจจากคนรอบข้างไปด้วยเสมอนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังบอกยังบอกว่ามันฟื้นตัวเร็วมาก เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วบทเรียนที่เราได้ต้องเรียกว่าเป็นบทเรียนนะคะ จากการที่เราได้เจอเจอมะเร็งเต้านมตัวนี้เราก็ได้แบ่งปันนะคะ ความรู้สึกนะคะ ให้กับคนไข้ที่เราดูแลแบ่งปันความรู้สึกให้กับสมาชิก แล้วก็เป็นบทเรียนให้เขาได้ไปเรียนรู้ว่าการที่ไปตรวจสุขภาพนะหรือว่าเริ่มที่รู้จักมะเร็งตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันจะสามารถรักษาให้หายแล้วก็ใช้การออกกำลังกาย มันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายของเรานะเออเมื่อเราร่างกายเราแข็งแรงแล้วจิตใจเราแข็งแรงพร้อมที่เราจะต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ และที่สำคัญอ่ะคนที่เป็นแล้วมันจะช่วยฟื้นฟูให้หายกลับมาไม่พอ คนที่ยังไม่ได้มีอาการหรือมีโรคมันจะช่วยป้องกันเราได้มาก มันจะเป็นวิธีการหนึ่งที่มันจะช่วยเยียวยาร่างกายจิตใจอารมณ์เราให้สามารถที่จะเผชิญกับทุกปัญหากับทุกโรคนะคะในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปให้ได้